สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับโทนี่นะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ในหมู่บ้านแสนสราญนะครับหลังที่ข้างหลังที่ผมมาอยู่ตรงนี้นะเขามีพื้นที่อยู่ทั้งหมดหนึ่งไร่หนึ่งงานเลยนะเป็นบ้านที่มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะสำหรับใครที่ต้องการบ้านที่พื้นที่เยอะนะครับบ้านหลังนี้คิดว่าน่าตอบโจทย์นะและอย่างคือบ้านหลังนี้เป็นราคาที่ไม่แพงนะครับปกติในโครงการแถวนี้เขาจะขายกันตารางวาละประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับถ้าบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยก็เฉพาะค่าที่ดินเนี่ยก็ประมาณสิบสองล้านกว่าๆแล้วนะครับหลังเนี่ยเขาขายอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า นะฮะแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดยังไงต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนที่เราไปชมด้านในนะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูด้านในกันได้ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในบ้านของหลังนี้แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับบ้านหลังนี้เขามีพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่สำหรับใครที่ต้องการบ้านพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยแนะนำหลังนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูในบ้านหลังนี้กันก่อนนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะครับก็คือเป็นบ้านที่พร้อมให้สำหรับเจ้าของใหม่เนี่ยเข้ามาตกแต่งในตามสไตล์ของตัวเองนะสำหรับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเป็นบ้านที่ถ้าผมจะซื้อบ้านหลังนี้ผมคิดว่าเออมันบ้านเปล่าๆอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันผมก็จะได้จัดเฟอร์นิเจอร์ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตามที่ตัวเองชอบนะครับบ้านหลังนี้เขามีพื้นที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยสามร้อยตารางเมตรเลยเป็นบ้านที่ค่อนข้างใหญ่นะมีสามห้องนอน นะครับข้างบนมีสามห้องนอนนะฮะข้างล่างเนี่ยตรงนี้ก็เป็นห้อง เป็นห้องอเนกประสงค์นะตรงนี้เราจะปรับเป็น จะปรับเป็นห้องทำงานก็ได้นะหรือว่าจะปรับเป็น ห้องนอนของผู้สูงอายุก็ได้นะครับเนี่ยตรงนี้เราก็ยังเดินออกไปได้ นะ โอเคในโซนตรงนี้จะเป็นโซนของ living room นะครับของภายในบ้านหลังนี้เป็นเป็นแบบ open plan นะตรงนี้สามารถที่จะเดินเชื่อมไปยังจุดต่างๆของภายในตัวบ้านได้นะ เดินถัดเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็น ในโซนของห้องครัวนะครับตรงนี้เขาก็ยังมี bar island ขนาดใหญ่ top ตรงนี้เป็นหินอ่อน นะฮะ ตู้ต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่สภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็ตามผมมาดูในโซนถัดไป เดินเข้ามาถัดไปอีกนิดนึงนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องครัวนะครับห้องครัวเขาอยู่ตรงนี้ บ้านหลังนี้เขาเข้าได้สองทางนะฮะเข้าได้สองทาง คืออย่างนี้บ้านหลังนี้เขาเขาตั้งอยู่กลางกลางซอยระหว่างอีกซอยหนึ่งนะครับก็คือเข้าทางซอยซอยหนึ่งก็ได้ซอยสองก็ได้นะถ้าเข้าทางซอยหนึ่งเนี่ยมันก็จะมายังหลังบ้านนะครับหลังบ้านตรงนี้ก็จะมีโรงจอดรถนะแล้วก็จะมีห้องแม่บ้านอยู่ตรงอยู่อยู่ตรงบริเวณโรงจอดรถนะครับ หรือว่าเราจะเข้ายังบริเวณโซนหน้าบ้านก็ได้แต่โซนหน้าบ้านเนี่ยมันจะไม่มีที่จอดรถเนาะก็คือจอดรถหน้าหน้าฟุตบาทแล้วก็เดินเข้ามาภายในตัวบ้านได้เลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน มาดูบริเวณ ทางเข้านะครับของบริเวณหลังบ้าน อย่างตรงนี้ก็จะเป็นห้องของแม่บ้านนะก็จะมี ห้องนอนนะฮะแล้วก็จะมีห้องน้ำแยกนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโรงจอดรถอย่างที่ผมบอกนะเข้ามาอีกซอยหนึ่ง ก็ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เขาก็ปลูกต้นไม้ต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความร่มรื่นต้นก็คือต้นเขาใหญ่หมดละนะครับมีไม้ผล มีต้นไม้ดอกด้วยนะฮะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดู บริเวณข้างในกันต่อนะครับ เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้อีกนิดนึง โซนตรงนี้ก็เป็น เป็นโซนนั่งเล่นแล้วกันตรงนี้ก็ยังมีดอกไม้นะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ขนาดใหญ่นะให้ความร่มรื่น นะไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูแล้วเดี๋ยวยังไงตอนท้ายเนี่ยผมจะมาสรุปให้ฟังนะว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีข้อดี ยังไงนะฮะ นะครับอ่ะตรงนี้เห็นไหมเขาก็ต่อท่อไว้ สำหรับ ซักล้างนะครับเครื่องซักผ้าได้ นะ เดินถัดเข้ามาอีกนิดนึงเนี่ยตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในโซนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำตรงนี้ก็จะมีอ่าง อ่างล้างหน้าให้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ ก็เป็นห้องน้ำเดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะก็เดี๋ยวจะให้แวะตรงนี้นิดนึงเมื่อกี้ผมก็ยังไม่ได้พูดตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของเป็นเป็นบาร์นะครับอ่าเป็นบาร์ สำหรับฝั่งอ่าสำหรับฝรั่งหรือยุโรปเนี่ยเขาจะนิยมมีบาร์ตรงนี้เนาะ แล้วก็เราสามารถที่จะเสิร์ฟ เครื่องดื่มเสิร์ฟอะไรเป็นมินิบาร์ตรงนี้ได้นะหรือว่าเราจะทำเป็นครัวอุ่นก็ได้ตรงนี้เขาก็ยังมี hood ให้นะครับทำสเต็กทำบาร์บีคิว หรืออุ่นอาหาร นะครับที่ที่ไม่ได้กลิ่นฉุนมากเกินไปนะครับส่วนครัวไทยเนี่ยเราก็อาจจะหาบริเวณด้านนอกนะครับในใน ในการทำครัวไทยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของฝ้าเพดานเขาเนี่ยฝ้าเพดานเนี่ยเขาก็จะมีเล่น step เล่นระดับนะครับผมพาทุกคนไปดูยังชั้นบนดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา นะฮะ ตอนนี้ผมพาทุกคนมายังบริเวณชั้นสองของตัวบ้านนะครับขึ้นมาเนี่ยราวบันไดเขาเนี่ยจะเป็นเหล็กดัดนะฮะก็พ่นสีอมทอง ให้มันดูแบบให้เข้ากับตัวติมของฝาผนังที่เขาทำนะตัวนี้ก็จะออกแบบเป็นสีทองทองนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูในห้อง Master Bedroom กันก่อน นะครับ ห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom เป็นห้องที่ ใหญ่ที่สุดละนะฮะตรงเนี้ย ต่อมาเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดู ตรงนี้เป็น Walk-in Closet นะครับ นี่ก็จะเป็นงาน Built-in ที่ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาบิวเข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ใส่เสื้อผ้าได้ค่อนข้างที่จะเยอะ นะ ถัดเข้ามาตรงนี้มันจะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ยก็อ่างอาบน้ำให้นะตรงนี้เราก็ยังมองเห็นวิวของ หน้าบ้านเราด้วยตรงนี้ก็ยังมี rain shower ให้นะฮะ ก็มีอ่าง ล้างหน้าให้นะครับไปเดี๋ยวไปดู ในโซนถัดไปกันดีกว่า ตรงนี้เขาก็ยังมีงาน built-in เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาพวก ของใช้ส่วนตัวเราเนี่ยมาโชว์ตรงนี้ก็ได้นะ ถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่สอง ของชั้นบนนะฮะห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นห้องที่ เล็กลงมาจากห้อง master นะฮะฝ้าเพดานเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบหลุมนะฮะตรงนี้เราก็มองเห็นวิวสวน ข้างหน้านะแล้วก็ตรงนี้ก็ยังมองเห็นวิวของดอยสุเทพยอดดอย ถัดไปผมพาทุกคนมาดู อันนี้เป็นห้องนอนเล็ก ห้องนอนเล็กสุดละครับตรงเนี้ย ก็ไว้สำหรับห้องนอนของบุตรหลานหรือลูกเรา นะฮะ ในส่วนของห้องน้ำในส่วนของห้องนอนที่สองที่สามชั้นบนเนี่ยก็คือจะใช้ห้องน้ำร่วมกันนั่นเองนะฮะก็คือห้องนี้ประตูไม่สามารถที่จะเดิน เชื่อมไปยังห้องน้ำได้นะฮะเราจะต้องเปิดประตูเนี่ยแล้วก็เดินเข้ามา เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปเดินชมสวนบริเวณรอบๆบ้านกันดีกว่านะ ตอนนี้ผมก็เดินออกมาจากบริเวณหน้าบ้านนะฮะผมพาทุกคนมายังบริเวณสวน ก่อนนะฮะไปเดี๋ยวตามผมมาเดิน ในสวนกันเลยนะครับ บ้านในโครงการที่มีพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่หนึ่งงานเนี่ย หาได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับเป็นทั้งหมดหกโฉนดนะครับคือเจ้าของเนี่ยเขาอยากจะได้พื้นที่ พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะเขาก็เลยซื้อหกแปลงรวมกันเลยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า บ้านหลังนี้คือมีที่ดินอยู่ทั้งหมดหกโฉนดนะครับเป็นบ้านที่อยู่ท้ายซอยนะเป็นบ้านที่ private นะครับเป็นบ้านที่ ข้างๆบ้านเนี่ยพื้นที่เรามีพื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่ได้ติดใครจบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสั้นๆบ้านแสนสลานะครับผมจะสรุปให้เลยนะครับว่าบ้านหลังนี้คือมันอยู่ใน location เขตหางดงมันสามารถเดินทางไปยังเสมิงบ้านดงนะครับหรือว่าเราจะเข้าเมืองก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีไม่ได้ไกลนะครับจากนี้ไปบริเวณแถวนี้ก็ยังมีแหล่งช้อปปิ้งมากมายนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะ ตลาดสดแม่เหียนะครับตลาดสดแม่เหียเนี่ยเป็นตลาดสดชื่อดังอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เลยมีของกินทั้งของฝรั่งของไทยและเทศนะฮะมีลิมปิงซูเปอร์สโตร์ตลาดแม่เหียเนี่ยก็ยังมี mall นะครับเขาเรียกว่าเป็นเป็นมีตลาดสดแล้วก็บวก community mall ธนาคารมีโลตัสเล็กนะครับสะดวกสบายมากมายเลยนะฮะแล้วบริเวณแถวนี้ก็ยังมีปั๊มน้ำมันเกิดขึ้นใหม่นะครับอย่างเช่น เชลนะฮะเชลนี่เขาก็ยังมียังยังมี เค เอฟ ซี อีกนะซึ่งไปไปสร้างอยู่ในปั๊มน้ำมันนะฮะก็สะดวกสบายมากมายนะครับก็ยังใกล้พืชสวนโลกไนท์ซาฟารีอีกนะฮะสรุปเลยนะครับบ้านหลังนี้คือราคาที่เขาสงวนเปิดราคาขายมาเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า ในบริเวณของโครงการเนี่ยราคาเฉลี่ยที่เขาขายกันเนี่ยอยู่ที่ตารางวาละ สองหมื่นห้าพัน นะครับตารางวา สองหมื่นห้าพัน เนี่ยถ้าเราเอามาคูณกับจำนวนหนึ่งไร่หนึ่งงานเนี่ยมันจะเท่าราคาประมาณสิบสองล้านกว่า นะครับสิบสองล้านกว่าก็คือเหมือนกับเราเนี่ยซื้อ ซื้อที่ดินนะครับแล้วก็แถมบ้านให้นะครับในส่วนของเรื่องราคา สิบหกจุดเก้า ล้านเนี่ยก็สามารถที่ยังต่อรองราคาได้มาอีกนะครับ แล้วในส่วนของบ้านหลังนี้มันไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมไม่มีแอร์นะครับเจ้าของเนี่ยสามารถที่จะติดให้ลูกค้าได้นะครับในส่วนของเรื่องแอร์อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอันเนี้ยเจ้าของเนี่ยเขาสามารถที่จะติดให้ติดให้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะขอเฟอร์นิเจอร์ลอยบางชิ้นบางอันเนี่ยก็สามารถที่จะต่อรองราคาได้บ้านหลังนี้ยังต่อรองได้เยอะนะขอเพียงว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองมาคุยลองเสนอยื่นข้อเสนอดูนะฮะท้ายนี้ก็อยากจะฝากกดติดตามกด subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ติดตามดูนะว่าเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยผมจะพาไปเยี่ยมชมบ้านหลังไหนสวยๆในจังหวัดเชียงใหม่อีกนะฮะถ้าใครสนใจที่อยากจะฝากขายอสังหาริมทรัพย์นะครับอยากจะให้รีวิวบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อ โทนี่เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ